สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตลอดจนท่านนักธุรกิจที่อยู่ที่โรงแรมอินทราแห่งนี้นะครับ วันนี้เราถือเป็นโอกาสดีที่เราจะมาเสวนาพิเศษ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ใหม่ที่จะสร้างโอกาสทางธุรกิจให้กับทุกท่านนะครับ แขกรับเชิญคนพิเศษของเราในวันนี้ถือได้ว่าเป็นคนที่คิดค้นผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจ วันนี้สินค้าที่คุณหมอเป็นคนคิดค้นนั้นมีจุดเด่นอะไรบ้าง เราจะมาพูดคุยกับท่านนะครับ และตอนนี้ท่านก็พร้อมอยู่แล้วด้วย ปรบมือต้อนรับนายแพทย์มั่นอุดมพานิชครับ อีกหนึ่งท่านนะครับเป็นผู้จัดการฝ่ายฝึกอบรมผลิตภัณฑ์ของกิฟฟารีนนะครับก็จะเป็นคนที่ดูแลผลิตภัณฑ์ คือร่วมกันปลุกปั้นผลิตภัณฑ์นี้ ค่อยๆคิด ค่อยๆดูว่ามีจุดเด่นตรงไหนที่เราควรจะนำมาเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีไปสู่มือผู้บริโภคนะครับเภสัชกรหญิงพนิดาบริสุทธิ์ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยนะครับ เอาละครับผลิตภัณฑ์มีหลายรายการเลยทีเดียว ผมเริ่มต้นเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพก่อนนะครับคุณหมอ
ได้ครับ
มีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งนะครับตั้งชื่อมาน่าสนใจมากนั่นก็คือตัว ฟลาโวกลูแคน นะครับ ฟลาโวกลูแคน เนี่ยจุดเด่นของ ฟลาโวกลูแคน สำหรับคุณหมอเนี่ยแนวคิดทำไมคุณหมอถึงเลือกคิดค้นผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมาครับ
ก็เพราะอุบัติการณ์ <coughs> ของการที่ภูมิเราไม่สมดุลเนี่ยมันมีเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นภูมิต้านทานอ่อนแอติดเชื้อง่ายนะครับภูมิแพ้สังเกตไหมครับว่าปริมาณคนที่เป็นเยอะมากขึ้นภูมิเพี้ยนเนี่ยเกิดขึ้นแล้วเรียกว่า ญาติเยิดคนใกล้บ้านเนี่ยก็เป็นกันเยอะมากดังนั้นเนี่ยเราก็เลยคิดหาผลิตภัณฑ์ที่จะมาดูแลเรื่องการทำสมดุลของภูมิคุ้มกันทั้งสามอย่างเนี่ยให้กลับมาเป็นปกติชีวิตเราก็จะมี เรียกว่ามีสุขภาพดีกลับมานะครับ
ทั้งสามภูมินี้ถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคร้ายไหมครับคุณหมอ
ไม่ว่าอะไรก็ตามที่เสียสมดุลไปจากปกติเนี่ยจะนำมาซึ่งการบั่นทอนคุณภาพชีวิตแล้วอาจจะทำให้ มีโรคร้ายตามมามากมายเลยนะครับ
ครับ
ยกตัวอย่างนะครับถ้าเป็นภูมิพร่องก็คือว่ากระบวนการการต่อสู้กับเชื้อโรคและมะเร็งเนี่ยเราลดลงไปแน่นอนเลยครับเราจะติดเชื้อที่ได้ทุกแห่งนะครับติดเชื้อใน ทางเดินหายใจทางเดินอาหารนะครับทางเดินปัสสาวะรวมทั้งติดเชื้อในกระแสเลือดได้โดยง่ายอาจจะไม่มีสาเหตุมาจากไหนก็ได้
อืม ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้นำไปสู่ โรคร้ายแรง
ครับ
อันต่อมาเป็นภูมิภูมิแพ้
ครับ
ง่ายๆเลยนะครับเป็นเร็วหายเร็ว ภูมิแพ้หลายคนบอกว่าไม่จริงหรอกค่ะคุณหมอขาเพราะว่าหนูเป็นทั้งปีความจริงนะมันหายทุกวันนะครับ
อืม อืม ครับ
แต่ช่วงเวลาหายมันสั้น อันต่อมาคือภูมิเพี้ยนอันนี้คือมีกระบวนการทำลาย เซลล์ของตัวเอง โดยระบบภูมิคุ้มกันของตัวเอง คือมันเพี้ยนมันบ้องไปอะครับนะเพี้ยนเพี้ยนก็คือบ้องอะใช่ไหมครับประมาณเสพยาบ้า แล้วก็
อืม
เห็นเห็นเซลล์ตัวเองเนี่ยเป็นศัตรู
ครับ
นะครับก็เข้าไป ไปทำลายเซลล์ตัวเอง อันนี้เนี่ยเป็นการทำลายแบบ แบบเรื้อรัง ซึ่งจะทำให้เกิดความพิการแล้วก็การทำลายอวัยวะส่วนนั้นตามมา
อืม ครับ ผมย้อนกลับไปสไลด์เมื่อสักครู่นี้นะครับ เราบอกว่า ฟลาโวกลูแคน เนี่ยมีสารสำคัญที่บรรจุอยู่ใน หนึ่ง แคปซูลที่เรารับประทานเข้าไปใช่ไหมครับคุณหมอ
ค่ะ
นั่นก็คือตัวหนึ่งแหละเบต้ากลูแคนจากยีสต์ สองก็คือตัวเห็ด เห็ดที่ว่านี่มีทั้งเห็ดหลินจือ เห็ดไมตาเกะ แล้วก็เห็ดยามาบูชิตาเกะ รวมถึงมีวิตามินซีจากอะเซโรลาเชอรี่ด้วย ทำไมคุณหมอจึงเลือกรวมมิตร อ่า รวมมิตรเอาเพื่อนคู่หูเนี่ย มีเห็ดหลินจือ เห็ดไมตาเกะ เห็ดยามาบูชิตาเกะ และอะเซโรลาเชอรี่ แล้วก็เบต้ากลูแคนเข้ามาไว้ด้วยกันนะคุณหมอ
พวกเรามองคร่าวๆนะครับว่าเวลาที่ข้าศึกโจมตีเนี่ยวันนี้เนี่ยข้าศึกเนี่ยเวลาจะมาเนี่ยเขาจะไม่เลือกมาด้วยด้วยด้วยทางใดทางหนึ่งเขาจะขนมาทั้งสับอาวุธทุกอย่างทั้งทหารเรือทหารบก
อืม
ทหารอากาศจริงไหมครับแล้วอาวุธก็หลากหลายเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองก็จำเป็นที่จะต้องใช้เขาเรียกว่าเป็นทีม
ครับ
นะครับเป็นทีมเพื่อที่จะปกป้องร่างกายเรานะไหนจะต้องปรับภูมิซึ่งอาจจะบกพร่องให้แข็งแกร่งขึ้น
อืม ครับ
หรือจะทำให้ภูมิซึ่งมันแบบมันแพ้เนี่ยนะครับให้มันตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นน้อยลงหรือว่าก็ภูมิเพี้ยนเนี่ยให้มันแบบอย่าเข้าไปทำลายอวัยวะตัวเองดังนั้นเนี่ยเราไม่สามารถใช้สาร ธรรมชาติตัวใดตัวหนึ่งดังนั้นเราจำเป็นจะต้องมีทีมซึ่งเป็นทีมที่แข็งแกร่งแล้วก็เล่นกันแบบเรียกว่าเข้าขากันสนับสนุนเสริมฤทธิ์ซึ่งกันและกันนะครับ
ครับ จุดเด่นของผลิตภัณฑ์นี้ถ้านักธุรกิจของเราอยากเอาไปเล่าฮะ
เป้ลองอ่านอ่านดูแล้วเนี่ยเจ้าสารสกัดจากเบต้ากลูแคนสารสกัดจากเห็ดเนี่ยค่ะเขามีคุณสมบัติในการลดการอักเสบได้ด้วยนะคะนอกจากในเรื่องของการปรับระบบภูมิคุ้มกัน
ครับ อืมครับ ครับ
ซึ่งในปัจจุบันนี้ค่ะในวงการแพทย์เขาก็บอกว่าคำว่าอักเสบเนี่ยแหละค่ะเป็นตัวการสำคัญที่จะทำให้เกิดโรคร้ายแรงเรื้อรังต่างๆโดยเฉพาะโรคมะเร็งด้วย
ครับคุณหมอมองว่าการอักเสบนี่มีปัจจัยเสี่ยง
ค่ะ
ถ้ามันเกิดอักเสบที่เดิมซ้ำๆกันและติดต่อกันเป็นเวลานานๆใช่ไหมครับ
เป็น <coughs> วันนี้เนี่ยการวิจัยทุกอย่างเนี่ยกำลังมุ่งเข้าไปสู่การลดการอักเสบ
ครับ
เพราะว่าวันนี้เราเรารู้ชัดเจนเลยนะครับว่ากระบวนการเสื่อมกระบวนการแก่กระบวนการตายกระบวนการกลายพันธุ์ทั้งสี่กระบวนการนี้เนี่ยต้องเริ่มต้นจากการอักเสบเรามองไม่เห็นนะครับว่ามันอักเสบบางทีถ้ามันอักเสบที่ผิวหนังเป็นหัวสิวอักเสบติดเชื้อที่ผิวหนังเรามองเห็นแต่จริงๆการอักเสบในเซลล์เรามองเห็นไหมครับ มันเกิดขึ้นทุกวัน
อืม ครับ
เกิดขึ้นในกับทุกเซลล์ของเราเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมอยู่ๆบางคนเนี่ยเอ๊ะทำไมเป็นมะเร็ง
อืม
ทำไมครับนะเอ๊ะทำไมถึงเกิดโรคหลอดเลือดตีบก็เพราะว่ามันอักเสบที่ผนังหลอดเลือดก่อน
ครับ
แล้วไขมันถึงไปเกาะหลอดเลือดที่อักเสบ
ครับ
นะครับเซลล์ที่อักเสบก็จะทำให้เกิดพันธุกรรมเนี่ยถูกทำลายแล้วก็เกิดการกลายพันธุ์ก็กลายเป็นมะเร็ง
จุดขายของ ฟลาโวกลูแคน ก็คือเสริมภูมิคุ้มกัน และก็ลดการอักเสบในระดับของเซลล์นะครับ ใครควรทานบ้าง
ทุกคนควรจะได้รับสารธรรมชาติเหล่านี้เพียงแต่ว่าเราอาจจะหาไม่ได้ในชีวิตประจำวันดังนั้นวันนี้เนี่ยเราได้รวบรวมที่เป็นดาวเด่นที่สุดของสารสกัดที่มีการวิจัยว่าสามารถที่จะปรับสมดุลของการแปรปรวนเนี่ยของภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยให้กลับมาเป็นปกติได้นะวันนี้ก็ถือว่าเป็นสูตรที่แตกต่างแล้วก็ให้ผลลัพธ์จริงมีงานวิจัยรองรับที่เข้มแข็งครับ
ครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกของขวัญอีกหนึ่งชิ้นในโอกาสครบรอบ สิบเก้า ปีของกิฟฟารีนนะครับ ที่ได้มอบผลิตภัณฑ์ที่ให้เราดูแลตัวเองง่ายๆ และก็ห่างไกลจากโรคร้ายนั่นเองนะฮะคุณหมอ นอกเหนือจากนั้นนะครับ แนะนำว่าสื่อธุรกิจถ้าเกิดว่าหลายๆคนอยากจะขยายงานนะครับ เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ ฟลาโวกลูแคน เนี่ย
จะมี
เราก็มีสื่อธุรกิจแบบนี้นะครับ สำหรับจำหน่ายด้วยนะครับ ข้างในก็จะเป็นการให้ข้อมูลความรู้นะครับ อ่าเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของเราว่าเห็ดแต่ละชนิดดียังไงนะครับ สถิติของงานวิจัยต่างๆเป็นอย่างไรบ้าง แล้วก็ให้ความรู้ว่ากว่าเซลล์มะเร็งเนี่ยมันจะพัฒนามันเริ่มต้นจากการอักเสบทั้งสิ้นนะครับ ก็เป็นคู่มือหนึ่งที่เอาไปศึกษาได้นะครับ มาถึงอีกตัวหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อาจารย์เป้ อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับผิว อยากให้อาจารย์เป้เริ่มต้นเล่าให้ฟังบ้าง
ค่ะเริ่มต้นเลยนะคะกิฟฟารีนเรามีตัวเรซานอลที่เป็นแคปซูลเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอยู่แล้วนะคะ
ครับนี่คนนี้เลยเป็นคนคิดค้นตัวเรซานอล
ใช่แล้ว ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวอีกแล้วนะคะให้คุณหมอเล่านิดนึงก็ได้ค่ะว่าเรซานอลนี่เด่นยังไง
ครับ เพราะตัวนี้สืบเนื่องมาจากชนิดรับประทานด้วยนะคุณหมอเชิญครับ
ใช่ ค่ะ
อันนี้คือลึกกว่าเซลล์อีกครับ
อ่า
เพราะว่ามันลงไปถึงสารพันธุกรรมซึ่งเล็กๆอยู่ภายใต้ในเซลล์ซึ่งเป็นตัวสั่งการนะครับซึ่งเรามุ่งเน้นไปที่ยีนที่มีหน้าที่ในกระบวนการชะลอแก่ชะลอเสื่อมนะครับซึ่งมันจะทำงานน้อยลงเมื่ออายุมากขึ้นแต่ว่ามันถูกกระตุ้นได้ด้วยสาร
ครับ
resveratrol ที่เรานำมาใช้เป็นสารสกัดจากเปลือกองุ่นแดงฝรั่งเศส
อืม ครับ
นะครับแล้วรวมกับ แกมมาออริซานอลนั่นคือนั่นคือตัวกินนะครับ
ครับ
นะแต่ตัวนี้บทบาทของ resveratrol ก็คือการทำให้ยีนหรือว่าหน่วยพันธุกรรมเนี่ยที่มีส่วนในการชะลอแก่นี่ทำงานได้ต่อเนื่องดังนั้นเนี่ยเราก็จะแก่ช้าลงนั่นเองนะครับ
ครับ อ่า เพราะฉะนั้นตัว resveratrol คือสารสกัดจากเปลือกองุ่นแดงนะครับ ที่ให้คุณค่าในเรื่องของการลดพวกยีนด้อยต่างๆนะครับ
ค่ะ
แต่พอเราเอามาทำเจลนะครับแน่นอนที่ของคนที่เราตั้งใจตอนที่เราประชุมกันนะฮะคุณหมอ
ค่ะ
คนบางคนเนี่ยมีปัญหาผิวจากพันธุกรรมครับคุณหมอ เป็นพันธุกรรมที่สืบเนื่องมาจากบรรพบุรุษว่าตระกูลของเราเป็นกระ ตระกูลของเราเป็นคนผิวแห้งๆตระกูลของเราเป็นคนที่ผิวก้านกล้าน
ค่ะ
หรือตระกูลของเราเป็นตระกูลที่ยายก็เป็นฝ้า คุณแม่ก็เป็นฝ้า ตัวเราก็ก็เป็นฝ้าด้วย อันนี้ก็เป็นอีกอีกกลุ่มหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่เราคิดว่าจะแก้ปัญหาปัญหาผิวจากพันธุกรรม ใช่ไหมฮะ
ค่ะ เราจึงหยิบสารสกัดจากเรสสารสกัด resveratrol ที่สกัดจากเปลือกองุ่นแดงเนี่ยแหละค่ะเอามา
ครับ
ใช้ในการดูแลผิว
ทีนี้ทำไมถึงเป็นเนื้อเจลครับ ปกติเราจะเรียกเป็นครีมนู่นครีมนี่ แต่เที่ยวนี้เราเรียกเป็นเจล
ค่ะเพราะว่าเราตั้งใจจะออกแบบมาให้เป็นเนื้อที่มีความบางเบาเป็นพิเศษ
ครับ
สาสามารถทาแล้วซึมซาบเข้าสู่ผิวแต่ยังให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้
ครับ
โดยที่รู้สึกว่าไม่เหนอะหน้า
อ่า
นะคะเรา
นอกเหนือจากนั้น
ที่เป็นจุดเด่นอีกสำคัญหนึ่งก็คือเราไม่ใส่น้ำหอม
อ่าตรงนี้
เพื่อที่ว่า เราจะได้มีสารมีครีมผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่เหมาะกับคนที่มีผิวแพ้และระคายเคืองง่าย
อ่า บางคนบอกว่าแพ้น้ำหอมนะครับ บางคนบอกว่าเป็นผิวแพ้ง่าย ตัวนี้บอกได้เลยครับ พอเราตัดน้ำหอมออกไปปั๊บเนี่ย ลดการระคายเคือง เพราะฉะนั้นคนที่ผิวแพ้ง่ายก็จะใช้ได้ด้วยความสบายใจนะครับ
ค่ะ
เอาละคนเป็นฝ้าเกิดคำถามและว่าตัวนี้ช่วยเขาได้ไหม
ค่ะตัวนี้จะเป็นครีมบำรุงผิวที่ช่วยให้ผิวเขาเนี่ยมีโอกาสการพัฒนาเป็นฝ้าได้น้อยลงแต่สำหรับคนที่เป็นฝ้าไปแล้วยังไงก็จะต้องมีการรักษาฝ้าด้วยครีมทาฝ้าก่อน
อ่า โอเค แปลว่าตัวนี้ชะลอไม่ให้เกิดฝ้า
ค่ะ
ใครที่เกิดมีปัญหาที่ดูแล้วมีโอกาสเกิดฝ้าเนี่ยมีความเสี่ยงต่อการเป็นฝ้าตัวนี้จะชะลอเอาไว้
ใช่
นะ ตัวนี้จะชะลอเอาไว้ไม่ให้มันเกิดนะครับ
ให้ใช้ตัวนี้คู่กับครีมกันแดด
ครับ มีกลุ่มของคนที่เหมาะสมนี่มีอายุแนะนำไหมครับว่าควรจะเป็นอายุสักประมาณเท่าไหร่
อายุก็น่าจะสามารถใช้ ยี่สิบห้า ปีไปก็ใช้ได้เลยนะคะความจริงเด็กๆก็ใช้ได้แต่เด็กๆหน้าเขาผิวเขาดีอยู่แล้วนะคะส่วนใหญ่แล้วริ้วรอยหรือหรือปัญหาผิวเนี่ยมักจะมาช่วงประมาณ
อืมครับ ครับ
ยี่สิบห้า เป็นต้นไปนะคะก็สามารถให้ใช้ได้แล้วโดยเฉพาะวัยรุ่นเนี่ยสมัยนี้เขาชอบอะไรที่เป็นเนื้อบางเบาเขาจะชอบอะไรที่ยังไม่หนักหน้าเท่าไหร่นักนะคะ
ครับ ครับ อืม แต่ถ้าจะต่ำกว่ายี่สิบห้า
ตัวนี้
และเผอิญว่าผิวมีปัญหาจากพันธุกรรมก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ
ใช้ได้เลย
ถ้าถ้าเรา
นะ
เรา เราดูแล้วที่บ้านเราแววเริ่มมาแล้วอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็สามารถใช้ได้ นอกเหนือจากตัว Resinol Gel ที่เราบอกว่าปราศจากน้ำหอมแล้วเนี่ย
ค่ะ
มีอีกสิ่งหนึ่งที่เราผสมลงไปด้วยใช่ไหมฮะ
ค่ะ
นั่นก็คือตัว Gamma Oryzanol จากน้ำมันจมูกข้าว
ใช่แล้วก็คือหลักการนะคะคุณหมอมั่นตั้งชื่อมาเท่มากเลยค่ะ
ครับ ครับ
ใช้ชื่อว่า Ressanol คำว่า Res เนี่ยมาจาก
อ่า
resveratrol หรือสารสกัดจากเปลือกองุ่นแดงแล้ว Sanol เนี่ยก็คือ
อ่า ครับ
gamma oryzanol หรือสารสกัดจาก น้ำมันจมูกข้าว
ครับ
ค่ะก็ตัว resveratrol เนี่ยจะมุ่งเน้นในการดูแลเรื่องของยีนหรือพันธุกรรมเสี่ยง
ครับ
นะคะแต่ตัว gamma oryzanol เนี่ยเขาทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ
ครับ
เขาเก่งมากๆในการช่วยในการยืดอายุให้กับเซลล์เพราะฉะนั้นสองตัวนี้มาจับคู่กันได้เมื่อไหร่ปุ๊บออกฤทธิ์ได้ทั้งในการดูแลเรื่องของยีนเสี่ยงหรือพันธุกรรมเสี่ยงและก็ต้านอนุมูลอิสระได้ด้วย
ครับ ใช้ได้ทั้งเช้าเย็นไหมครับ
สามารถใช้ได้ทางเช้าเย็นได้เลยค่ะตอนเช้านะคะใครที่ใช้ครีมบำรุงผิวหรือว่าเป็นพวกเนื้อซีรั่มหรือว่าเป็น essence นะคะก็ลงซีรั่มกับ essence ไปก่อนนะคะแล้วก็ลงด้วยเรซานอลเจลจากนั้นก็ใช้ครีมกันแดดนะคะตอนกลางคืนนะคะก็ตามเดิม step เดิม essence ซีรั่มแล้วก็เรซานอลเจลใครที่ใช้ครีมบำรุงผิวตัวอื่นอยู่บางคนใช้ astaxanthin ครีมอยู่อะค่ะก็สามารถลงเรซานอลเจลก่อนแล้วก็ตามด้วยแอสตาครีมได้
เรื่องครีมอันนี้ก็เราก็ปล่อยให้ผู้หญิงพูดนะฮะคุณหมอครับนะคุณหมอก็ก็นั่งพักสักครู่หนึ่งแต่มาถึงตัวนี้นะครับเมลาไวท์
ค่ะ <laughs> ขออนุญาต
Intensive Care หลายคนบอกว่าครีมทาฝ้าของกิฟฟารีนเนี่ย มีตั้งหลายรุ่น และออกรุ่นนี้มามันต่างจากรุ่นเก่าๆเนี่ยยังไง และจุดขายมันมีอะไรบ้างอาจารย์เป้เล่าก่อน
ค่ะเขาว่ากันว่าเวลาเราใช้ผลิตภัณฑ์ ในการดูแลฝ้าค่ะ
ครับ
บางคนเนี่ย ผลิตภัณฑ์ชิ้นหนึ่งซื้อมาใช้เอ๊ะมันหายเร็วมันตอบสนองดีแต่ใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยค่ะจะรู้สึกว่าเริ่มไม่ค่อยตอบสนองแล้ว
ครับ
นั่นเป็นเพราะว่าฝ้าเนี่ยค่ะเขาอาจจะดื้อต่อสารสำคัญนั้น
อืม อืม
นะคะเราจึงควรมีการเปลี่ยนมาใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลฝ้าที่มีสารสำคัญตัวใหม่ๆในทุกๆ สองถึงสาม เดือน
อืม คือฝ้ามันเคยชินกับตัวยาที่เราทา
นะคะ
คือพูดง่ายๆมันสนิทกันแล้วอะครับ
ใช่ ค่ะ
อ่า คือฝ้ามันสนิทกันแล้วกับยาที่เราทา
ค่ะ
พอมันสนิทกันมันก็ไม่ทำร้ายกันละ มันก็กอดคอกันอยู่ชั่วกาลนาน
ใช่
เพราะมันสนิทกันดีนะครับ พอมันสนิทกันดีปั๊บเราก็บอกไม่ได้ละ เราต้องหาเพื่อนใหม่เอามาช่วยกำจัดฝ้าบนหน้าของเราหน่อย เพราะฉะนั้นตัวเมลาไวท์ตัวนี้ก็เลยออกมาภายใต้คอนเซปต์ของการนำเอาสารสำคัญอะไรมาบ้างฮะ
ใช่ ค่ะ สารสำคัญตัวนี้เป็นตัวที่ใหม่แล้วในวงการของเครื่องสำอางยอมรับกันเลยนะคะว่าเขาสามารถออกฤทธิ์คล้ายๆกับไฮโดรควิโนนเลยก็คือทำให้ผิวเนี่ยขาวกระจ่างใสขึ้นแต่ไม่มีผลเสียที่เหมือนไฮโดรควิโนน
อ่า พูดถึงไฮโดรควิโนนเนี่ยเป็นสารต้องห้ามนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมันขาวเร็วแต่ส่งผลเสียคือทำให้ผิวเสีย อย.
ใช่
เขาไม่ให้ใช้นะไฮโดรควิโนนเนี่ยเพราะมันจะทำให้ผิวเสีย
ค่ะ
แต่สารที่เรานำมาใช้ในตัวเมลาไวท์เนี่ยออกฤทธิ์คล้ายไฮโดรควิโนนเพียงแต่ปลอดภัยกว่า
ใช่แล้ว ค่ะ
นะออกฤทธิ์คล้ายแต่ปลอดภัยกว่า
มีสถาบันงานวิจัยรับรองเลยค่ะว่าตัวนี้ปลอดภัย ไม่ก่อให้เกิดการระคายเคืองแต่อย่างใด
ครับ
นะคะนอกจากนี้นอกจากสารสำคัญเฮกซิลเรซอซินอลแล้วนะคะยังจะมีอีก
ครับชื่ออะไรนะฮะ สารสำคัญ
เฮกซิลเรซอซินอล
อ่า
นอกจากนี้ยังมีอีกตัวหนึ่งชื่อตัวนี้จำง่ายค่ะ
ครับ
ชื่อว่า พี เอช เอ แต่ก่อนเราเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ เอ เอช เออ่า
อ่าเมื่อก่อนเคยได้ยิน เอ เอช เอ
ค่ะ ตัว พี เอช เอ ตัวนี้เป็นนวัตกรรมใหม่พัฒนามาจาก
ครับ
เอ เอช เอ อีกค่ะ
ครับ
นะคะ มีฤทธิ์ในการผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนนะคะ เอาเจ้าเซลล์เซลล์ผิวหมองคล้ำเนี่ยที่อยู่ตรงบริเวณฝ้าเนี่ยค่อยๆผลัดออกไปอย่างอ่อนโยนแต่ตัวนี้เบาบางไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง
ครับ อืม
เบาบางกว่า เอ เอช เอ อีกค่ะ
คือไม่แสบ
ไม่แสบ
คือ เอ เอช เอ เขาจะเป็นกรดผลไม้นะฮะ เป็นกรดผลไม้
ค่ะ
ซึ่งมันจะทำให้รูขุมขนมันเล็ก ผลัดเซลล์ผิวหน้าก็ใสขึ้นแต่
ค่ะ
พี เอช เอ เนี่ยใหม่กว่า
ใหม่กว่าเบาบางกว่า แต่ว่ามีประสิทธิภาพในการผลัดเซลล์ผิวได้ดีเยี่ยมเหมือนกัน
เบากว่า ครับ